ใหญ่อยู่นี่
นี่ ว่านี่แล้ว
ได้หอดเต่าหน่อยพุ่นเห็นบ่พุ่น
ว่านี่แล้วนั่น
เต่าเดี๋ยวสิเอาไปปล่อยเด้อเต่านี่
เอาไปใช้มาใส่แกนใส่แกนมอง
ไปปล่อยทำบุญเด้อ ขอเด้อเต่านี่
เออเอาไปหมด
<laughs> เดี๋ยวมื้อนี้
ว่าศูนย์ให้ปักฟังแถวบ้าน
มาลากปลานะครับ เบิ่งสิได้ปลาหยังนี่ ปักปังก็มากวนแล้วนี่ ทีมงานกำลังจัดการครับ โอบครับนี่
พ่อทำแม่พันธุ์
อันนี้เอาพอเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์เนาะครับนี่ เป็น บ่อปลารวมเนาะครับ
พ่อทำแม่พันธุ์
มาเบิ่งว่าสิได้หยังบ่ มากปังกะไลซอย เบิ่งเนาะครับ
ตีนมัน
สิมีหยังบ่
เอาดึงเสาตีขึ้นไปนี่ผมเสาตีขึ้นไปทุกคนไหม อยู่หันมาเอ๊ะ
เอาทางนี้กำลังดึงอยู่ เอาลองดูครับ ได้พ่อแม่พันธุ์บ่มื้อนี้
ได้ตัว
บ่ได้ก็สิบ่ได้น้ำปังๆแหละผมว่า
เนี่ย ฟังเขาเป็นใครล่ะ
เอาไล่ออกไล่ออก มีหยังบ่โอ้พุ่นอ่ะโอ้มีอยู่มีอยู่ เบิ่งครับมาลุ้นกันต่อครับ
ถึงเลย
เอาดึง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  มีหยังบ่ มีหยังบ่มีหยังบ่ บ่
ตอนนี้ตัวเดียว
บ่เข้า
ถือบ่
ตัวเดียว เอาขึ้นไปก่อน
อบเลยอบเต็มเลยยังกี่ท่านโอ้ย
ว่ามันนั่นส่วนมันถึงเวลามันงานมันเวลาเขานั่น
โอ้ แม่ละโลคนละครับนี่ โอ้ย เอาไปเผาติ เผาเกลือ เป็นโลหมดแล้วนี่แม่นี่
ป้าเนี่ย
ตีนมันไว้จม
โจมมัน
พ่อแม่พันธุ์ครับ
นั่นอยู่มันหนักอยู่มัน
เอาไม่หอดเตา
บดนั่นซื้อ
หาต่อไปครับ มาหันบ่ได้พ่อแม่พันธุ์
บ่นี่ไม่ได้ว่ามึงบ่นี่
บัดนี้มาเบิ่งบ่อนี่สิได้บ่พ่อแม่พันธุ์
หายาก
หายากให้พ่อแม่พันธุ์ก็เลย
มันเวลาไม่น้อยนี่นั่น
อ้อยเหยื่อบังก่อน
นี่ถึงเวลามันว่ามัน
มันบ่แม่นเวลากินเหยื่อมันเนาะยามนี้มันกินยามเช้า
เวลาเนี่ยมันเช้านี่อีไปเหี่ยวใส่น้ำ
หาต่อไปครับพ่อแม่พันธุ์ ไป วน ลากวนไป โอ้เบิ่งสิได้บ่ บ่นี่ก็เลย เบิ่งครับว่าสิได้บ่ อันนี้เอาไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์เนาะครับนี่ หาปลายี่สกกับปลาอีกระโห้ที่อ้าย ครับ
นี่น้ำลึกน้ำลึกพี่
เอาปลากระโห้ไปเพาะเนาะครับถ้ามันไข่ เบิ่งครับอันนี้เป็นบ่อปลารวมเนาะครับ มาปังกัน ไล่ปลาให้ดีดี ท่านอยู่ดอกบ่อนี่ แต่ว่าหญ้าก็หลายหลายเนาะครับเมืองเนี่ย เบิ่งไปทีมงานครับ มาลุ้นกันครับว่าสิทันบ่ พุ่นนะ เพราะงั้นก็จังซี่แหละครับขอบบ่อมัน หญ้ามันหลายมันเลยบ่ทันเมื่อกี้นี่ ไล่แม่ปังไล่แม่
ปัง เรียนนี้น้ำปังเดี๋ยว
ปังมันลัดไว้อยู่ทันอยู่ครับ เบิ่งบ่อนี่สิเข้าบ่ มารอลุ้นกันครับ เบิ่งเบิ่ง สิเข้าฟังแล้ว
เอาเด้อมาเนี่ย
เอากองเชียร์กันหลาย
จะปากแล้ว กองจะปาก
กำลังสิขึ้นแล้วครับ มันสิมีบ่ โดดลงไหม โดดไล่ไหม จานตัว โดดไล่ไหม <laughs> ยำยำจักหน่อยแน่ <laughs> มันอยู่นี่นี่ละปลา บ่ได้เด้นี่พ่อแม่นี่
เอาเพชรพลอยพันธุ์มาครับ
เอาเพชรพลอยพันธุ์ครับ แม่น ท่านบ่เนาะหญ้ามันหลายนะครับไอ้ฟังมันหก เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันสิทันบ่
มันหลากเต็มบ่บ่ถือ
มันบ่ทันมันขลากเต็มบ่อเนาะมันลบ น้ำมันก็หลายนะครับ
เอาไปเอ้ยมันขายยังกู
โอ้มีดินอยู่มีดินอยู่ มีดินอยู่ครับ กระบะอีหยังอยู่นี่
อาหารปลา
นึกว่ากระบะมีสู้มาถิ่มลงนี่ โอ้โหนะ เป็นได้ไปพ่ออยู่ดอกนี่ มีดินแล้ว เดี๋ยวเสี้ยนไง หัวหน้าทีม เบิ่งครับลังสาวขึ้นมามาเบิ่งว่าดีจ้ะ ที่ได้ไปเพาะบ่อปลามื้อนี้ เออ <laughs> คนดึกไม่ใส่คนอีก โอ้ได้เพาะอีดอกสองตัว เออได้เพาะได้เพาะ สามตัวกับตัวได้ว่างั้นป๊าดบักหอย
ปลาสนิทไป
ป๊าดหอยไหม
จับนี่ตัวนึง
อุ้ยหอยจูบ มึงไง
มันอ้วนบ่หอย
อ้วนอ้วนอ้วนป๊าดหอยไหม
เออ
เออโถ
ตัววะ
เอาแล้วหอยครับ
เออนั่น